大家好สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอารมณ์ความรู้สึกค่ะ มาดูคำแรกกันเลยนะคะ เล่ เล่ แปลว่ารู้สึกเหนื่อยค่ะ คำที่สองค่ะ อ้าย อ้าย แปลว่ารักค่ะ คำต่อไปค่ะ เชิงชี่ เชิงชี่ รู้สึกโกรธ เช่น我生气ฉันโกรธ คำต่อไปค่ะ คุ้น คุ้น แปลว่าง่วงนอนค่ะ เกาซิ่ง เกาซิ่ง แปลว่าดีใจค่ะ ผ้า ผ้า แปลว่ากลัวค่ะ เป็นยังไงคะ จำกันได้หรือเปล่า เรามาลองทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ อย่างเช่นเรารู้สึกเหนื่อย ก็บอกว่า我累我累ฉันเหนื่อย เรารู้สึกกลัวก็บอกว่า我怕我怕ฉันกลัว ถ้าเรารู้สึกรัก อ่า เราก็เติมบอกว่า我爱我爱ฉันรัก我高兴我高兴ฉันดีใจ我困我困ฉันง่วง我生气我生气ฉันโกรธ อ่า เด็กๆมีอารมณ์ไหนกันบ้างคะ อย่าลืมบอกเราซื้อคนละ หนึ่งถึงสอง อารมณ์นะคะ อย่างเช่น ฉันรู้สึกรักก็บอกว่า我爱อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือถ้าเรารู้สึกกลัวก็บอกว่า我怕สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ใจเจียน